สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งกับคิดไซโค้งเก่งหลังเกมสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก1นัดวันอาทิตย์อีก3คู่ให้ได้ติดตามกันนะครับปรากฏว่าจบไป2คู่อีก1คู่เนี่ยต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปเพราะว่าเจอพิษฝนตกหนักจริงๆนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราก็เน้นย้ำนะครับว่ามีไฮไลท์จังหวะสำคัญและประตูให้ดูกันทุกลูกอย่างแน่นอนครับไปเริ่มเกมคู่แรกนะครับพูดถึงเกมคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับการกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่ลีโอสเตเดียมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผ่านพ้นจากการกักตัวที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หลังจากที่หายไปถึง2สัปดาห์เต็มๆนะครับในการไปแข่งขัน เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ตกรอบ 16 ทีมแบบน่าประทับใจเมื่อวานเป็นเกมนัดที่ 3 ของ The Rabbit นะครับผลงานชนะ 1 เสมอ 1 ใน 2 เกมก่อนหน้านี้มีอยู่ 4 แต้มก็รั้งอันดับ 6 ของตารางก่อนลงสนามขณะที่จงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดทีมเยือนล่าสุดโดนชลบุรีบุกมาถล่มคาบ้านไป 0-7 รั้งอันดับรองสุดท้ายของตาราง11ตัวจริงทั้ง 2 ทีมเจ้าถิ่น บีจี ปทุมของออเรลิโอวิทมาก็ยังเจอปัญหาเดิมหมดสิทธิ์ใช้งาน 3 แข้งต่างชาติตัวหลักที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์กาโดโซ อันเดสตูนเยส แล้วก็เดียโก้หลุยส์ซานโตซึ่งเกมนี้ครับก็วางผังระบบการเล่น 4-3-3 ประตูเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมสันติภาพจันหง่อมเล่นแบ็คขวาอภิสิทธิ์โสรดายืนฝั่งซ้ายคู่เซนเตอร์อิรฟานฟันดี้กับจักรพันธ์ไพรสุวรรณแดนกลางครับสารัชอยู่เย็นชวัฒน์วีรชาติและเควินอินเกรโซส่วน3ประสานแดนหน้าเจรบสัมภาวดีปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์และธีรศิลป์แดงดาลงล่าตะข่ายครับส่วนฝั่งทีมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดต้องเจอปัญหาการขาดหายไปของดักลาสโคโบกองกลางตัวหลักที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมที่แล้วกับชลบุรีทำให้คาร์ลอสเอดูอาโดปาเรราต้องปรับทับบางตำแหน่งนะครับระบบการเล่นเป็น 3-4-2-1 ประตูยังคงเป็นจิรวัฒน์วังทพันธ์เฝ้าเสาเหมือนเดิม3กองหลังวางณรงค์ฤทธิ์บุญสุขโจชัวกรอมแมนแล้วก็อดิศักดิ์ซอสูงเนินขนาบข้างด้วยวิงแบ็ก2ฝั่งครับพลากรวอกลางยืนทางขวาและก็สุวิทย์ไปพรหมราชยืนทางซ้ายมิดฟิลด์คู่กลางครับปานเดชาเงินประเสริฐเล่นร่วมกับสันติธรลัทธิรมส่วน3ประสานแดนหน้าอลงกรณ์จรนาทองจักริดพาลพลและอิฟซันเมโลลงล่าตะข่ายเท่ากับว่าพวกเขามีการปรับทีมจากเกมก่อนถึง4ตำแหน่งด้วยกันเปิดฉากครึ่งแรกมาเพียงแค่4นาทีกลายเป็น BG มาพังประตูขึ้นนำ 1-0 อย่างรวดเร็วจากจังหวะเตะมุมฝั่งขวาชวัฒน์วีรชาตินะครับเปิดเข้าไปกลางประตูและบอลก็ตกใส่เจโรพอดีเอี้ยวตัวแปรเข้าไปง่ายๆจังหวะนี้เนี่ยคือจังหวะเหลี่ยมบอลได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอยู่ข้างหน้าของสันติธรซึ่งประกบยังไงก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าลูกนี้ต้องชิงจังหวะเล่นก่อนถ้าเล่นที่หลังก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับพอนำเร็วเสร็จปั๊บเจ้าถิ่นก็เล่นสบายครับเข้าสู่นาที32สกอร์ไหล 2-0 เลยครับจังหวะที่สันติภาพจันหง่อมเนี่ยดวลตัวตัวกับสวิตแล้วก็แต่งบอลหนีก่อนจะเปิดยัดเสาแรกอดิศักดิ์ซอสูงเนินสกัดบอลโดนไม่ดีนะครับไปเข้าทางปืนของปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ได้โอกาสวิ่งเข้ามาซัดไม่จับเลยนะครับลูกนี้ก็พุ่งเรียด เสียบเสาไกลลอดขาแนวรับของขอนแก่นแล้วก็ผ่านมือจิรวัฒน์วังทพันธ์เข้าไปแบบหมดจด 45 นาทีแรกจบลงด้วยการขึ้นนำของ BG 2-0 ครับเกมกลับมาต่อกันในครึ่งหลังทีมเยือนพยายามจะเร่งเกมหวังตีไข่แตกให้เร็วที่สุดแต่รูปเกมก็ยังไม่ได้เปรียบเท่าไหร่จนกระทั่งนาทีที่ 60 มันมีจุดเปลี่ยนของเกมเหมือนกันนะครับขอนแก่นมาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่ฉัตรชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูพยายามจะออกไปเล่นนอกกรอบนะครับคือไปเก็บบอลนั่นแหละครับจากจังหวะเปิดของจิรวัฒน์ที่มันเปิดไม่ดีแล้วแต่ว่าบอลตกพื้นแล้วจับบอลไม่โดนครับคราวนี้นะครับต้องไปแก้ไขซึ่งจากกิจพาลพลก็วิ่งสปีดจะมาฉกบอลเข้าไปยิงเหมือนกันฉัตรชัยก็พยายามวิ่งตามไปรวบและสุดท้ายนะครับล้มลงในกรอบเขตโทษโดยมีจังหวะใช้มือไปดึงจากกริดนิดหนึ่งครับผู้ตัดสินสรายุทธจักเงินเป่าแล้วชี้ให้เป็นจุดโทษของทีมเยือนทันทีแล้วก็ควักใบเหลืองให้กับฉัตรชัยก่อนในจังหวะแรกจากนั้นมีสัญญาณจากห้อง VAR ให้ไปเช็คว่าลูกนี้น่าจะเข้าข่ายใบแดงนะครับก่อนที่ผู้ตัดสินนั้นจะเดินไปรีวิวดูที่จอปรากฏว่าเห็นภาพช้าว่าฉัตรชัยเนี่ยมีจังหวะดึงแขนของจักริดนะครับก่อนที่จะปล่อยแล้วก็ชนกันล้มลงไปในจังหวะที่คว้าบอลก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแปลงคำตัดสินยกเลิกใบเหลืองแล้วเปลี่ยนเป็นใบแดงไล่ฉัตรชัยออกจากสนามทันทีนะครับจากนั้นเนี่ย BG จึงต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้วก็ส่งกรพัฒนารีจันทร์ผู้รักษาประตูตัวสำรองลงมาเฝ้าเสาเพื่อเซฟจุดโทษแทนแต่สุดท้ายเนี่ยการยิงของอิฟซันเมโลก็ไม่พลาดนะครับไล่มาเป็น 1-2 ช่วงที่เหลือขอนแก่นก็ตัวเยอะกว่าพยายามจะหาจังหวะต่อบอลเข้าไปแต่มันก็ยังขาดขาดเกินเกินในพื้นที่สุดท้ายกดดันได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับส่วนฝั่ง BG ก็ค่อนข้างนิ่งเน้นรับเต็มตัวช่วยกันดักเกมรุกของขอนแก่นไว้ได้จนรักษาสกอร์ที่นำเอาไว้และจบเกมด้วย3แต้มเฉือนชนะไป2-1เรามาดูสถิติกันหน่อยที่เกิดขึ้นหลังเกมนี้นะครับเรื่องของการครองบอล BG ก็ดีกว่านะครับ 60% ต่อ 39% ส่วนการจ่ายบอลเจ้าถิ่นก็ทำไป 488 ครั้งเป็นการจ่ายบอลดี 416 ครั้งส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ยจ่ายบอลไป 308 ครั้งเข้าเป้าไป 244 ครั้งส่วนจำนวนการชนะกันนะครับในการดวลแบบตัวต่อตัว BG เอาชนะไปได้ 29 ครั้งส่วนขอนแก่นเลี้ยงผ่านดวลตัวตัวชนะไป 36 ครั้งในเรื่องของโอกาสจบสกอร์ครับตรงนี้สำคัญ BG 6 ครั้งส่วนขอนแก่นดีกว่า 1 ครั้งนะครับอยู่ที่ 7 ครั้งไม่ต่างกันมากแต่มันชี้วัดที่ผลการแข่งขันชัดเจนคือจังหวะยิงเข้ากรอบนี่แหละครับ BG ประสิทธิภาพมากกว่ากับการยิงเข้ากรอบไป 3 ครั้งและเปลี่ยนเป็นประตูได้ 2 ครั้งถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจได้ดีมากนะครับก่อนที่เกมหน้าจะเจอบททดสอบของจริงกับการเปิดบ้านรับการมาเยือนเชียงรายยูไนเต็ดในวันพุธที่ 6 ตุลาคมนี้ครับส่วนขอนแก่นโอกาสยิงเข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็มาจากลูกจุดโทษของอิฟซันเมโลนี่แหละครับนอกนั้นแทบจะไม่ได้กดดันแนวรับของ BG ได้เลยโดยเฉพาะในช่วงที่พวกเขานั้นมีตัวผู้เล่นมากกว่าแต่กลับไม่สามารถฉวยโอกาสได้ยิ่งเมื่อดูสถิติส่วนตัวของอิฟซันเมโลได้จบไป 4 ครั้งแต่ได้มาแค่ 1 ประตูจากจุดโทษที่เขาได้ยิงก็ถือว่าเป็นการบ้านชิ้นโต ที่จะต้องแก้ไขโดยด่วนนะครับโดยเฉพาะการดูโปรแกรมนัดไหนๆก็ไม่ง่ายเลยครับสำหรับพวกเขากลางสัปดาห์นี้แม้ว่าจะกลับไปเล่นเฝ้าบ้านแต่ก็ต้องรับมือกับทีมที่กำลังมั่นใจอย่างนครราชสีมาด้วยฉะนั้นสิ่งที่คาร์ลอส เอดูอาโด ปาเรราจะปรับแก้ได้ก็คือการหาทีมที่ลงตัวให้เร็วที่สุดในบางเกมที่จำเป็นต้องเก็บ3คะแนนกับทีมในเกรดเดียวกันนะครับส่วนการเล่นกับทีมใหญ่ต้องยอมรับว่าเสียประตูน้อยณช่วงเวลานี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วและอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องปรับกันเลยคือบอลด้านบนนะครับยังขาดความลงตัวมากเกมนี้ผมดูนะครับหน้าตัวเดียวอย่างอิฟซันเมโลเนี่ยเขาต้องมีพื้นที่ในการเล่นนะครับและถ้าเกิดลงต่ำมาก็ไม่มีคนขึ้นบนรวมถึงจังหวะสำคัญด้านข้างระหว่างพลากรวอกลางกับทางอิฟซันเมโลมีหลายจังหวะนะครับที่ให้บอลแล้วอาจจะกักกันแทนที่จะให้จังหวะแรกก็เปลี่ยนเป็นเลี้ยงแทนที่จะเลี้ยงก็กลายเป็นให้ความเข้าใจในการเล่นร่วมกันบนพื้นที่สุดท้ายยังมีปัญหาค่อนข้างจะชัดเจนส่วนฝั่ง BG สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนในแนวรับออเรลิโอ วิทมาได้ใช้แผนที่ต้องการนะครับคือระบบหลัง 4 ซึ่งเขาเนี่ยทำมาตอนมาอยู่กับ BG ภาคแรกและวันนี้ก็ทำให้เห็นนะครับว่าเขาปรับระบบได้ลงตัวกับผู้เล่นที่มีอยู่โดยที่ไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมากเลยนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นที่เพิ่งจะย้ายกลับมาอยู่กับทีมและบางคนเพิ่งจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่จักรพันธ์เซตบอลได้อภิสิทธิ์โสรดาเข้าใจวิธีการเล่นของวิทมาอยู่แล้วนะครับชวัฒน์วีรชาติก็โตพร้อมกับทางวิทมาตอนที่มาอยู่กับ BG ในยุคเป็นดาวรุ่งวันนี้วิทมาเติมแต่งและให้ความมั่นใจจนชวัฒน์เนี่ยเล่นร่วมกับทางสารัชอยู่เย็นได้อย่างลงตัวจริงๆและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับก็คือ BG มีโชคพอสมควรเหมือนกันกับโปรแกรมที่กลับมาเตะตอนนี้แล้วยังไม่ได้เจอเกมหนักมากจนเกินไปแบบติดๆกันนะครับดังนั้นต้องวางแผนถึงการเก็บ3แต้มให้ได้แบบต่อเนื่องเพื่อชิงความได้เปรียบเมื่อแข่งเท่ากันกับทีมอื่นเพราะโอซาได้เห็นฟอร์มของคู่แข่งก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วนะครับว่าใครพลาดบ้างฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นใจแต่ว่ากลางสัปดาห์ที่เจอกับทางเชียงรายก็จะเป็นบทพิสูจน์อีกหนึ่งคำตอบเหมือนกันว่าพวกเขาจะผ่านไปได้และมีดีพอในการป้องกันแชมป์ปีนี้หรือเปล่าส่วนคู่ต่อมานะครับไปดูเกมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาสวัสดิ์แคทนครราชสีมา FC ทีมที่ทำผลงานในเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด 1-1 มี 4 แต้มรั้งอันดับ 14 ของตารางก่อนแข่งมาถึงเกมนี้ครับพวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านรับการมาเยือนของช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC ที่ล่าสุดเพิ่งจะปลดล็อก 3 แต้มแรกด้วยการเปิดบ้านอัดการท่าเรือที่เหลือ 10 คนตั้งแต่ต้นเกม 2-1 มีอยู่ 6 แต้มรั้งอันดับ 7 ของตารางการจัดทัพนะครับเจ้าบ้านโคราชของทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นมีการปรับทัพก็ส่งทางความเมคาริคารีกลับมาสตาร์ทเป็นตัวจริงในแดนหน้าอีกครั้งหนึ่งระบบการเล่น 4-3-3 นะครับประตูธนชัยหนูราชแผง back four จากขวาไปซ้ายก็ส่งเดชาสร้างดีเฉลิมพงษ์เกิดแก้วณัฐพงษ์สาริยาและประลองสาวันดีส่วนกองกลางครับเดนิสวิลานูเอวาเมธีทวีกุลการมาโคซาฮเนกสามประสานแดนหน้าครับก็มีอาบดูออตตาร่าควาเบน่าอัปเปียคูบี้แล้วก็ความเมคาริคารีลงล่าตาข่ายเท่ากับว่าพวกเขาปรับ3ตำแหน่งจากเกมก่อนส่วนสุพรรณทีมเยือนของอเดบาโยครับยกผลออกมาเยือนแบบเต็มสูบไม่มีปัญหาเรื่องการจับทัพแถมยังได้ฮาเมดบักเตรี่หายเจ็บกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยระบบ 4-3-3 นะครับประตูใช้แพทริกเดโต้ กองหลังกฤษดานนทรัตน์มาเล่นแบ็คขวาแทนที่ของชยพลซับมาแล้วก็ให้เดสเกตซาโตะประจำการทางฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเซนเตอร์ครับเปียชลกดาริสเล่นร่วมกับณัฐพลมาลาพันธ์ตรงกลางก็วางเฟร์นันโดรอเรนซี่ลอสเซมี่คาราบูเอและรัชนาถอรัญญไพโรจน์สามประสานแดนหน้าครับใช้สิริมงคลจิตบรรจงดานิโลอัลเวสและแพทริกไรเชลลงลาดตาข่ายเท่ากับว่าพวกเขาเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวจากนัดที่แล้วและเริ่มเกมไปได้เพียงแค่7นาทีครับทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 อย่างรวดเร็วจากจังหวะที่ดานิโลอัลเวสพักบอลย้อนกลับมาให้กับรัชนาถได้โอกาสปั่นด้วยขวาหน้าเขตโทษโอ้โหนี่เป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งอีกหนึ่งคนไปแล้วนะครับและวางเท้ายิงดีมากกับการยิงไกลบอลฉลับแนวรับของโคราชบางๆแล้วก็ลอยเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามจากนั้นนะครับรูปเกมเป็นทางฝั่งสุพรรณเล่นแบบได้ใจหลังจากขึ้นนำเร็วพยายามบุกกดดันจะเอาลูกที่2นะครับแต่สกอร์ยังจบไม่คมเท่าไหร่ทำให้จบครึ่งแรกนำอยู่ 1-0 กลับมาสู้ต่อในครึ่งหลังครับเขาเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเจ้าภาพสวัสดิ์แคทเนี่ยกลายเป็นว่าดูดีขึ้นผิดหูผิดตาเข้าไปแก้เกมมาครับจนกระทั่งนาที57โคราชมาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่อัมบรูออตตาร่าไปโดนไดสเกตซาโตะเสียบสกัดล้มลงในกรอบเขตโทษตอนแรกผู้ตัดสินต่อพงษ์สมสิงห์เนี่ยมองไม่ทันนะครับไม่ได้ว่าอะไรก่อนจะได้รับสัญญาณจากในห้อง VAR ให้เดินไปดูจอไปรีวิวด้วยตัวเองปรากฏว่าใช้เวลาดูสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นในภาพช้าก็ขึ้นนะครับว่าจังหวะของทางซาโตะถึงแม้ว่าบอลจะเลยออตตาร่ากับซาโตะแต่ซาโตะเนี่ยเข้าจากด้านหลังมีสไลด์แล้วก็กวาดทำให้ล้มลงไปทั้งคู่คราวนี้นะครับกลับมาให้เป็นจุดโทษและเป็นมาโกซาเนกรับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดโดนปัดนิดนึงนะครับแต่ว่าบอลยังปลิ้นเข้าประตูไปได้ถัดมาอีกแค่2นาทีนะครับเจ้าถิ่นฉวยโอกาสครับพลิกแซง 2-1 ด้วยจากจังหวะที่มาโกซาเนกแทงบอลให้กับควาเม่คาริหลุดไปในกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายก่อนจะแต่งบอลแล้วซัดด้วยซ้ายผ่านมือแพทริกเดโต้เสียบเสาไกลเข้าไปอย่างหมดจดเลยและช่วงที่เหลือในทีมเยือนพยายามจะเปิดหน้าแรกหวังตีเสมอให้ได้แต่ไม่สามารถเจาะได้จบเกมครับโคราชสวัสดิ์แคทเปิดบ้านเก็บชัยชนะเหนือสุพรรณบุรีไป2-1 คราวนี้มาดูตัวเลขที่น่าสนใจหลังเกมกันบ้างเปอร์เซ็นต์การครองบอลสวัสดิ์แคทนะครับดีกว่า 59-40% เช่นเดียวกับจังหวะการจ่ายบอลเจ้าถิ่น passing บอลไป382 ครั้งเป็นการจ่ายบอลดี305 ครั้งส่วนสุพรรณนะครับจ่ายบอลไป265 ครั้งเข้าเป้าไป179 ครั้งส่วนเรื่องของโอกาสการเข้าทำยิ่งชัดเจนว่าเกมนี้โคราชนะครับมาดีกว่ามีโอกาสมากถึง19 ครั้งเลยนะครับเข้ากรอบไป8ได้มา2ประตูส่วนทีมเยือนโอกาสเป็นแค่6ครั้งนะครับเข้ากรอบไป2และได้มา1ก็คือพวกเขาเนี่ยขึ้นนำเร็วตั้งแต่7นาทีแรกเลยเลือกที่จะซื้อเกมรับลงมาเน้นรัดกุมเพื่อหาจังหวะรอสวนเพราะว่ามั่นใจในแผงหลังของตัวเองแต่มันกลับกลายเป็นว่าพอเจ้าถิ่นบทอยู่พักใหญ่ๆแล้วมาเสียจุดโทษโดนตีเสมอคราวนี้สมาธิมันแตกนะครับกลายเป็นว่าเสียลูก2ติดๆในเวลาเพียงแค่2นาทีสุดท้ายพอมาเร่งมันก็ไม่ทันแล้วแพ้ไปในที่สุดขณะที่สถิติส่วนตัวของผู้เล่นที่น่าสนใจก็เห็นจะเป็นในรายของมาโกซาฮาเนกที่ยิ่งเล่นก็ยิ่งเข้ากับทีมครับเป็น key man สำคัญของสโมสรแท้จริงเลยเกมนี้เขามีโอกาสจบสกอร์คนเดียวไปถึง9ครั้ง และก็ผ่านบอลจังหวะสำคัญไปได้ 4 ครั้งแลกมาซึ่ง1แอสซิสต์นี่คือตัวตายตัวแทนที่มาทำหน้าที่หลักแทนจีดี้คันยุคนะครับแน่นอนว่าพอปรับตัวได้กับเวทีไทยลีกติดเครื่องยาวๆส่วนอีกคนนะครับที่เกมนี้สามารถลบคำสบประมาทได้ก็คือความเม่คาริคารีหัวหอกกาหน้าที่กลับมาออกสตาร์ตตัวจริงและสามารถปลดล็อกประตูแรกให้กับทีมได้แล้วหลังจากคลำเป้าอยู่นานแถมยังเป็นประตูสำคัญที่ทำให้ทีมเก็บ3แต้มด้วยจากนี้ก็น่าดูชมนะครับว่าฟอร์มดาวยิงพวกโควต้าต่างชาติทั้งหลายที่โคราชเปลี่ยนมายกชุดเหลือเพียงแค่อามาดูออตตาร่าคนเดียวเนี่ยพอนับหนึ่งแล้วจะสามารถรักษาความต่อเนื่องได้หรือไม่จะเป็นหนึ่งทีมที่อันตรายเหมือนที่เคยเป็นเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าทำไปทำมาเนี่ยโค้ชโจตอนนี้ไม่แพ้ใครมา3เกมติดนะครับชนะ2เสมอ1แถมเกมหน้ามีโอกาสจะบุกไปเก็บชัยต่อเนื่องเหมือนกันกับทีมน้องใหม่ที่กำลังระส่ำอย่างขอนแก่น ยูไนเต็ดในวันพุธนี้ครับส่วนทีมเยือนนักเตะอย่างดานิโล อัลเวสก็อาจจะต้องกลับไปรับความคมสักหน่อยเพราะว่าเขามีโอกาสไปถึง4ครั้งมากที่สุดของทีมแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้การแพ้นัดแรกของซีซั่นในเกมนี้น่าสนใจนะครับว่าสุพรรณจะเป๋แบบยาวๆหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์วันพฤหัสบดีที่7ตุลาคมพวกเขาจะได้กลับไปเล่นในบ้านรับมือกับราชบุรีครับพูดถึงราชบุรีไปดูเกมที่มิตรผลสเตเดียมนะครับระหว่างพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางแบงค็อกยูไนเต็ดซึ่งเกมล่าสุดของราชันมังกรเนี่ยบุกไปพ่ายให้กับเมืองทอง 1-2 ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมา3เกมติดต่อกันมีอยู่4แต้มรั้งอันดับ13ของตารางคราวนี้นะครับเจอแข้งเทพที่ล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านอัดทางบุรีรัมย์มา 2-0 มี7แต้มรั้งอันดับ6ในส่วนของการจัดทัพนะครับฝั่งเจ้าถิ่นราชบุรีโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลเนี่ยหมดสิทธิ์ใช้งานสรวัตรเดชมิตรกองกลางตัวรุกที่ติดสัญญาในการยืมตัวจากแบงคอกส่วนข่าวดีคือการได้ลุกวูดแลนด์กองหลังสัญชาติฟิลิปปินส์พ้นโทษแบนกลับมาอีกครั้งหนึ่งและก็วางระบบการเล่น 4-2-3-1 ประตูเป็นกำพลปฐมอาคกุลส่วนแผงแบ็กโฟจากขวาไปซ้ายครับธนาเศรษฐ์สุจริตลุกวูดแลนด์ปวีตันทะเตมีจิรวัฒน์ทองแสงพราวตรงกลางนะครับกฤษณนนท์ศรีสุวรรณคอยตัดเกมร่วมกับปฐมชัยเสือสกุลและก็วางสตีเฟนรองจิลเซบาสเตียนบูทริตสิริโชคกันหนูคอยสร้างสรรค์เกมรุกให้กับแดนเลที่ยืนเป็นหน้าเป้าเท่ากับว่าพวกเขาปรับ3ตำแหน่งจากนัดที่บุกแพ้เมืองทองส่วนฝั่งแบงค็อกยูไนเต็ดของทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเกมนี้ก็ได้ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรพ้นโทษแบนกลับมาแต่ยังออกสตาร์ทในมานั่งสำรองไปก่อนและก็วางระบบการเล่น 3-5-2 นะครับประตูเป็นไมเคิลฟาวเคสกา3กองหลังพุทธินันท์วรรณศรีมานูเอลทอมเบียและเอเวอร์ตันกอนคาเวสขนาบข้างด้วยวิงแบ็ก2ฝั่งทริสตองโดทางขวาพิรพัฒน์โนชยาทางซ้ายตรงกลางธิติพันธ์พ่วงจันทร์คอยตัดเกมร่วมกับวิสรุตอิมอุระและก็ให้ปกเกล้าอนันต์คอยปั้นเกมแดนหน้ามีเฮเบตตี้ฟ r นันเดสกับทางวันเดอร์ลุยส์นั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยยึดผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่เอาชนะบุรีรัมย์ในนัดก่อนซึ่งเปิดฉากเริ่มเกมมาท่ามกลางสายฝนเลยครับตกลงมาอย่างต่อเนื่องแต่สภาพสนาม ยังไม่มีปัญหากับการแข่งขันซึ่งทั้ง2ทีมยังเน้นรัดกุมเป็นหลักทำให้โอกาสเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมีค่อนข้างน้อยบวกกับฝนครับกระหน่ำเทลงมาต่อเนื่องทำให้เป็นอุปสรรคสำหรับการจ่ายบอลเท้าสู่เท้าทั้ง2ทีมจนกระทั่งเข้าสู่นาทีที่39เศษฝนเนี่ยเทลงมาหนักมากนะครับตกต่อเนื่องทำให้พื้นสนามเริ่มมีน้ำขังจนสุดท้ายผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติตัดสินใจหยุดเกมชั่วคราวเพื่อรอดูสถานการณ์ให้ฝนหยุดเพราะว่าพื้นสนามเนี่ยมันเจิ่งนองไปด้วยน้ำจนไม่สามารถเล่นต่อได้และก็ผ่านไป30นาทียังไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดจึงเลื่อนการแข่งขันออกไปอีก30นาทีรวมเป็น1ชั่วโมงผ่านไปทีมงานผู้ตัดสินก็กลับมาเช็คสนามอีกครั้งหนึ่งซึ่งตามกฎแล้วบอลที่ผู้ตัดสินทดสอบจะต้องเด้งกระดอนขึ้นมาแต่ด้วยสายฝนที่ยังกระหน่ำมาต่อเนื่องทำให้สนามไม่อยู่ในสภาพที่แข่งขันต่อได้เลยตัดสินใจปรึกษาทีมงานต้องยุติการแข่งขันลงด้วยเหตุสุดวิสัยครับจากนี้ก็จะหาวันและเวลาที่เหมาะสมกลับมาแข่งขันต่อในช่วงเวลาที่เหลือโดยจะกลับมาออกสตาร์ทกันในช่วงนาที39ต่อเนื่องซึ่งทั้ง2ทีมจะต้องคงตัวผู้เล่น11คนแรกพร้อมกับการคาดโทษใบเหลืองยังคงอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างต้องติดตามกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเกมคู่นี้จะกลับมาแข่งวันไหนในช่วงเวลาไหนต่อไปด้วยส่วนโปรแกรมนัดถัดไปในช่วงกลางสัปดาห์ครับราชบุรีจะมีคิวออกไปเยือนสุพรรณบุรีขณะที่ฝั่งแบงค็อกจะกลับมาเล่นในบ้านรับการมาเยือนของประจวบในวันพุธนี้ครับสรุปตารางคะแนนกันหน่อยนะครับจ่าฝูงตอนนี้เป็นบุรีรัมย์นะครับแข่ง5นัดมีอยู่10แต้มที่2ที่3ที่4ที่5เนี่ยมี8คะแนนเท่ากันนะครับแต่ว่าชลบุรีเป็นรองจ่าฝูงเพราะว่าประตูได้เสียบวกอยู่8ลูกรองลงมาเป็นการท่าเรือบวกอยู่2ลูกเชียงรายอยู่ที่4นะครับบวกอยู่1ประตูเท่ากับสมุทรปราการซิตี้แต่ว่าอันดับดีกว่าเพราะว่าประตูได้ยิงอยู่9ลูกขณะที่สมุทรปราการเนี่ยยิงไป8อันดับ6นะครับ BG ขึ้นมาเป็น7คะแนนแล้วแข่งน้อยกว่าเพื่อนคือแข่งเพียงแค่3เกมเท่านั้นนะครับยังมีโปรแกรมตกค้างอีก2นัดคือเจอกับหนองบัวและก็เมืองทองถ้ากวาดหมดได้นะครับก็สามารถที่จะแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้เหมือนกันส่วนครึ่งล่างของตารางนะครับโปลิสเทโรตอนนี้อาการค่อนข้างหนักนะครับ5นัดยังไม่ชนะใครเสมอ2แพ้3มีอยู่2แต้มส่วนรองบัวยังเป็นขอนแก่น ยูไนเต็ดนะครับเก็บ3คะแนนแรกได้จากการชนะประจวบแต่สุดท้ายตอนนี้แพ้ไปแล้ว4เกมส่วนราชบุรีก็ทำเป็นเล่นไปนะครับผ่านไปแล้ว4นัดพวกเขามี4แต้มแต่ว่าเกมนัดกับ BU เนี่ยคงต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเก็บแต้มเพิ่มได้หรือไม่ก็เน้นย้ำนะครับว่าโปรแกรมในช่วงกลางสัปดาห์จะมีตั้งแต่วันอังคารวันพุธวันพฤหัสแล้วก็เตะกันต่อเนื่องไปเลยนะครับในช่วงนัดต่อไปก็เป็นโปรแกรมที่เป็นกลางสัปดาห์เพียงแค่ไม่กี่ครั้งในฤดูกาลนี้นะครับก็หวังว่าแฟนๆจะให้การตอบรับกับโปรแกรมที่จัดออกมาเพื่อกระจายให้พวกเราได้ดูการถ่ายทอดสดแบบเต็มอิ่มอย่างแน่นอนพูดถึงการถ่ายทอดนะครับในช่องทางออนไลน์เราคงจะทราบกันแล้วนะครับว่าแอปพลิเคชัน AIS Play นั้นได้รับลิขสิทธิ์ในครั้งนี้และก็มีการถ่ายทอดทางฟรีทีวีเป็นคู่ขนานไปด้วยแต่ บางท่านอาจจะดูไม่ครบ 600 แมตช์ตามลิขสิทธิ์ที่ทาง AIS นั้นได้เซ็นสัญญาไว้ในฤดูกาลนี้เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้ซิมของทาง AIS นะครับมี2ทางครับคุณไปซื้อซิมซะกับอีกอย่างหนึ่งคือคุณไปรับซิมฟรีตามเงื่อนไขที่ผมบอกนะครับซิมนี้เนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปรับได้เลยนะครับที่ AIS Shop AIS Televis แล้วก็ AIS Buddy กับ The One SIM จาก One to Call 5G ดูเงื่อนไขการรับซิมฟรีได้เลยนะครับที่ www.ais.th/freesimfootball ส่วนโปรแกรมในการถ่ายทอดสดหรือว่ารายละเอียดต่างๆคุณติดตามได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของ AIS Play แล้วก็แอปพลิเคชัน AIS Play รวมถึง Facebook AIS Play ฟุตบอลก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายให้พวกเราได้ติดตามกันและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้2ช่องทางนะครับ YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับโปรแกรมวันอังคารกลับมาเตะกันอีกแล้วฟุตบอลไทยลีกในช่วงกลางสัปดาห์ก็ติดตามผลการแข่งขันแล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังเกมแบบนี้ได้สวัสดีครับ